สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังเดินทางออกไปตัมเปเร เช้ามากคน ไปลุยตัมเปเรกัน คุณซี่ทำอะไร ตรงนี้วิวสวยนะ เอ๊ะตึกสวยมากอุ้ยขนมเยอะอุ้ยมีอาหารสดอ๋อมันน่ารักมาก ตอนนี้ที่เราอยู่เป็นตลาด อินเตอร์ นี่งานวัดบลาขี่ช้างได้ด้วยนะจ๊ะเฮ้ยมาร์ชเมลโล่ยาวมากอ่ะ
เนี่ย
หูใหญ่มาก
อันนี้ที่เรากิน
น่าสนใจนะ เฮ้ย อันนี้น่ากินอ่ะ เอาไหมเอาไหมเอา ถึงแล้วจ้า ตัมเปเร ไปลุยสวนสนุก แล้วก็ไปตลาดเนาะ ไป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  ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ เป็นสถานีรถไฟใหม่ของที่นี่ อันนี้คือใหม่แล้ว <laughs> ออกไปกันค่ะ นี่คือแผนที่
แต่ว่าที่นี่วันอาทิตย์ก็คือ ร้านนี้ก็น่ารัก เนี่ยแล้วก็เหมือนทะเลสาบเล็กๆอะตรงบึงตรงนั้นด้วย
อ๋อมีด้วย สะพานวินเทจ
วินเทจมากวินเทจมาก
<laughs> คุณซี่ทำอะไร กับคนฝั่งนู้น เออ ยืนเก๋ๆ
ผ่านไป3 ปีแล้วเป็นอย่างนี้ ใหม่
ฝั่งนี้ก็คือ ยื่นอะไรให้สักอย่าง เออ ไม่มีคำอธิบายด้วย น่ะ น่ะ เออ ตรงนี้วิวสวยนะคะ
เนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดมาหน้าหนาวอ่ะก็คือมันแกดู story ใช่ไหมอันเนี้ยคือมันก็คือเป็นตลาดเลยตลาด winter ตลาด summer จะมาตั้งตรงนี้เลย
อ่า เออคือเขาไม่เอาออกเหรอคือเขาตั้งไว้เลย
ก็มาขายของ มันจะมีบางร้านที่เป็น permanent แล้วก็มันจะมีโซนข้างหลังเนี้ย มันจะเป็นเหมือนลานโล่งๆ
อืม
แล้วก็ค่อยแบบมาตั้งกัน
อ่า
ใช่มันจะมีตั้งตรงนี้แล้วก็ตั้งตรงที่เราจะไปที่เป็น international
อ่าอ่า
food อันนั้น
เราเจอตัวน่ารัก อารุมเจาะ น่าจะเป็นแกะไหมหรืออัลปาก้าคอสั้น เอ๊ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่เปิดเลยใช่ปะไอ้ market
พวกนี้เหรอเปิดจะเปิดเย็นๆนิดนึง
อืม เก๋เนอะ เย้
แต่ว่าถ้าเกิดพี่โมอยากกิน little cake อะ
โควิดไอ้เหี้ยร้านปิด
ตึกสวยมาก
ไอตลาดที่เราจะไปอยู่ติดกัน
ตรงนี้มันข้ามได้มันเป็นที่ข้าม
นี่คือ Market Hall นะคะ
มันเป็นทางลาดอย่างเงี้ยข้ามได้เลย
ของทัมเปเร
จริงๆถนนเส้นนี้พี่สามารถข้ามได้ทุกที่เว้ย
จริงเหรอ
จริงคนก็คือแบบพุ่งตรงกันอะตลอดเวลา
อืม
อันนี้ไม่ส่ง
อุ๊ยร้านเดียวกันปะเนี่ย <laughs> ร้านน้องกวาง
มีความเหมือนเฮลซิงกิไหม เหมือนเฮลซิงกิใช่ไหม
เหมือนเลยมีร้านเปิดเยอะกว่าอีก
เออใหญ่
อ๋อเพราะว่าเป็นวันเสาร์ไง ตอนนั้นที่ไปเฮลซิงกิมัน
เออใช่เราไปวัน
อ๋อเออใช่ถ้าที่เนี้ยเป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เซนไดราเมง มีเซนไดราเมง
อยากกินราเมงเหรอ
ราเมงของฮอกไกโด
อู้ชีส
โอ้เซนไดคือฮอกไกโด
โอ้ยขน
เห็นไหมว่าเรามีขายอาหาร
ม
ติดกัน
อุ้ย โอ้ยขนมเยอะ มีเค้ก
ร้านชื่อว่าฤดูร้อน ก็เลยผิดร้านนี้
อืม เออขายยาแบบจริงจังมากเลยนะ
ได้กลิ่นอะไรพวกแบบ ชอบใส่
อุ้ยอาหารสด เฮ้ย ดูดีอ่ะ ตอนนี้เรามาดูร้านช็อกโกแลตแล้วนะคะ เพราะว่ามันน่ารักมาก ดูส
โอิ เค
ดูคัพเค้กช็อกโกแลตนั่นส
thank you no
ิ
thank you
อ่ะ
นี่คืออันที่เราเลือกมา
no thank you ไปหาอะไรกินกันเถอะ
นี่ชื่อสวนอะไรนะ
ฮาเมนปุยโตะ
มีคราฟต์เบียร์แต่ยังไม่เปิด
เฮ้ย นี่ไงร้านขนมหวาน
อันนี้มันก็คือร้านที่เธอบอกว่า
ตอนนี้ที่เราอยู่เป็นตลาด อินเตอร์ ก็คือจะขายอาหารของหลากหลายประเทศนะคะ นี่ก็คือชีส ไม่สามารถกินตรงนี้ได้ ซื้อกลับบ้าน
นี่อันเนี้ยมันเหมือนแบบคล้ายๆที่ฮอตตันแต่ที่เป็นลูกกลมๆแบบนี้
โดนัททอด ลองปะ อยากกิน
เต่าละ
เราจะกินสลัดกันไปเพื่ออะไร
ชอบภาษาอังกฤษในภาษา เฮ้ย
ของ เฮ้ย มาร์ชเมลโล่ยาวมากอะ อันนี้คือร้านหมวก มีหมวกสารพัดหมวก
ว้าวพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่า
อ๋ออันนี้ที่เรากินใช่ แต่เรากินสาขาหนึ่งนะมันมีสาขาฝั่งนู้น
อันนี้เหมือนที่ไทยเลยอ่ะ
ขายแบบอะไรกัน อันนี้คือขายแพ็กเกจ
เฮ้ยอันนี้เก๋อ่ะ
อ๋อ เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะเนี่ย อันนี้น่ารักมาก
เอออันนี้ดีมากเลยอ่ะ เป็นเขียวน่ารัก
น่าสนใจนะร้านนี้
อยากกินอันนี้จากเส้นเลย
ไม่เอาผมไม่เอา
โอเค just one just one โอเค No.
ตอนนี้เราสั่งขนมนะคะ เราไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร นี่ เป็นแบบ
ชื่อรุลลาปุลล่า
กินแบบอันนี้มาเลยอ่ะ
อุ้ยควันแบบ เป็นกระบอก ขอดูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดู
<laughs>
กินเหมือนอะไรหรือปะเหมือนมันโถอ่ะ
กลิ่นแบบกลิ่นแป้งไง
เออเหมือนมันโถเลย
ร้อนมาก ดูร้อนมาก <laughs> เป็นรูโบโบ ตอนแรกคิดว่าจะมีแบบอย่างน้อยมีครีมตรงกลาง
เออไม่มี
นะ
เป็นกลมๆคลุกช็อกโกแลต
เห็นลองชิมว่าอร่อยหรือเปล่า ว่าตอนนี้ร้อนมาก
มี Fudge Factory อันเนี้ยต้องอยู่ อร่อยปะ ถกมันขึ้นมาหน่อย อยากถ่ายรูป
ร้อนอ่ะ อร่อยดีนะ
โอเคเดี๋ยวเขาไปให้นั่งกินกันนะ
ก็เป็นเหมือนแป้งอ่ะ เหมือนขอบพิซซ่า <laughs> อร่อยดีเป็นรสโกโก้
มันจะร้าน นี่ไงอันนี้ที่เราบอกว่ามันหวานมากอยู่นี้วิธี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อนี่คือขนมจาก
มันคือ fudge ขาย
เออเก๋อ๋อก็คือฝัดต่างๆ
fudge รสต่างๆ
ก็หวาน
fudge ก็หวาน ช็อกโกแลต
อุ้ยก้อนมันใหญ่มากเลยอ่ะ
อ๋อเมื่อวานกินได้ไปฟอเรโรไป ขนลุกเลย
มา
ใหญ่ใหญ่ก้อนมันใหญ่เกินจะกินได้
ใหญ่เป็นดูใหญ่
เฮ้ย อันนี้น่ากินอ่ะ เอาไหมเอาไหม
เราคงกินเป็นชิ้นเปล่าวะ
เอาไปที่ไปเนี่ยเดินวนดู
โอเค
<laughs> เอาไปชิม
แต่เนี้ย
นี่ต้องอร่อยแน่เลยอ่ะ เอาสองอันได้ไหมอ่ะ
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยบับเบิ้ลกัม
อุ้ย
€10 and 35 cents.
โอเค Thank you.
Thank you.
ว้าว
อะไรครับเนี่ย ไม่ต้องแดกข้าวแล้วบอกเลยน้ำตาลของทั้งสองวันนี้แล้วก็
อยากมีร้านไอติมด้วยนะ
อุ้ยไกลมากเลยนะ
คุ้มค่านี่เลย
ฝั่งนู้นก็เป็นอาหารนะ
อันนี้อาหารหมดแล้ว
อ๋อ
นี่เราก็อันนี้เนี่ยคน
สเปน
เนี่ยมาแบบ อันนี้ห้องน้ำนะจ๊ะถ้าอยากเข้าห้องน้ำ
อ๋อพี่แอน
หูใหญ่มาก ใหญ่มาก
อ๋อใช่มีร้านอาหารไทย
ว้าว ชี คุณลุงขายลูกโป่ง ก็ดอกไม้
ร้านมีอยู่ไม่เอา
8ชิ้น20
ใช่ใช่ โอ้โห ปลูกกะเพราขึ้นไหมที่เอาไป
แต่เราเปลี่ยนกระถางเอาดินมาใส่แบบก็คือจริงจัง
อ่า
นี่อันนี้อร่อย
ไหนนี่เหรอ
มัน
อ๋ออิตาเลียนแฟชั่น
ใช่ที่เรากินอ่ะอร่อย
ไม่เหมือนนั้นเมื่อกี้
ใช่มันคือร้านเดียวกันใช่ร้านเดียวกันแต่คนละสาขา
ที่ร้านเดียวกัน
อันนี้แฟชั่นอิตาลีจริงๆเหรอ
ร้านอาหารไทยคืออันนั้นคือที่นั่งอันนี้คือ
ร้านชื่อจงรักเป็นกินเล่นก็ได้นะ
อยากกินอาหารไทยเหรอ
มันมีตัก
สวัสดีค่ะ
เอาให้บอก
ถามจริง เอาปะ เอาไหม มีน้ำจิ้มด้วย
ก็ได้นะ ก็ได้นะ
มีคนสนใจปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะอะไรอ่ะ
ก็นะคะ ปอเปี๊ยะไส้อะไรอะคะ
ปอเปี๊ยะไส้อะไรอะครับ
ไส้ผักเอานะ
อ๋อไส้ผักอย่างเดียว
ผักกับวุ้นเส้นมั้ง
เออเอาก็ได้นะ
อืม
ขายไงครับขายเป็นชิ้นป่ะครับ เอาสองชิ้น เออ เดินกินครับเอาเดินกิน
นี่ไงปอเปี๊ยะใช่ไหม
อ๋อ
อืม
อ๋อมันคือทำอย่างนี้เลย
ทอดสดๆเลย อ่ะครับผม
อืม ค่ะเอาเป็นถ้วยมาก็ได้ง่ายกว่า
อ๋อขอบคุณครับ อ๋อมาเที่ยวครับผมอยู่เฮลซิงกิ
มาเที่ยวค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนผมเรียนที่นี่
ครับ
โอใส่ตรงนี้
โอเคครับ
ใช่นี่มันคือเครปที่แบบว่ามันหมุนอะแล้วก็แบบ
อ่าอ้าว
เห็นไหมมันคือเครปไว้ที่หมุน
เอ้ ยเก๋อะ ก็คือแบบหมุนให้
ใช่แล้วเราก็ได้ครับออกมาเลย
เอ้ยแต่เหมือนมันตัดไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
มันก็จะพอดีเวลาค่ะ
เหมือนในบัตรมันตัด อ๋อโอเคมัน will be reversed if frame by merchant
อืม
อ๋อ
เคฟเก๋มากเลยอ่ะ ร้านจากออสเตรเลียนะคะมีทั้งเนื้อแบบ จระเข้ จิงโจ้ แล้วก็
ตัวเอง
อันนี้คือ6เหตุผลที่ต้องกินเนื้อจิงโจ้ แล้วก็มีคนนั่งกินอยู่ แล้วก็มีจิงโจ้ถือเบอร์เกอร์เนื้อตัวเอง
อร่อยมากเลย
แล้วก็มีพี่ผู้ชาย จิงโจ้ผู้น่าสงสาร เฮ้ยอันนี้ดูแบบเมกันมากเลยอะ
ใช่มันเกิดตัวนั้น
โอ้เดี๋ยววนกลับมากินอีกสองอันนี้อร่อยมากเลย น้ำจิ้มเด็ดมาก
มีฝรั่งนั่งกินข้างหลังแล้วก็บีบแบบ อ๋อเออ เป็นไงบ้างครับกับ ปอเปี๊ยะ
อร่อยมาก
<laughs> อยากกินมานานแล้วนี่ เปี๊ยะนะคะ นี่นะคะมีปลากระป๋องไม่ใช่ปลากระป๋องแต่คือการปลาลูกบอลใส่กระป๋อง นี่งานวัดปะล่ะ เฮ้ยมีเด็กแล้ว <laughs> เล็กมากเลยอ่ะ เฮ้ยคลิปตุ๊กตา สะโคนวะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่รู้
อะไรทองทอง แต่ว่าหมดแล้ว ขายแล้ว
หมดจ้า
ไม่เสื้อกันหนาว
อันนี้คือใหญ่มาก บีบกันให้ตายไปข้าง
น่ารักอ่ะ อ๋อมันคือสองส
มันกลับด้านีได้เออ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ คิดถึงทาโกวาซาบิเลยอ่ะ
โอ้ยอยากกิน
แต่ว่าที่นี่แต่ที่นี่มันไม่มีปะ
อยากกินมากชอบกินมาก ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ต้องซื้อมา
อยากกินมาก
ทำเองแต่ว่าเราหาปลาหมึกสดแบบ สดสด
ทำเองได้ด้วยเหรอทาโกะวาซาบิ
ต้องเป็นหมึกแบบหมึกที่สามารถกินแบบซาซิมิได้อะ
ที่นี่ไม่เคยเห็นปลาหมึกแบบนั้นเลย
ทำได้ อืม
ไม่ขายเป็นแบบปลาหมึกยักษ์อะ อยากกินอ่ะอยากกิน
อะไรนะ
ทาโก้ทาโก้
เธอไม่ชอบหรอ
มันตู้
ค่าเล่นครั้งละ1 ยูโรเหรอ
1 ยูโร
อ๋อ
ขี่ช้างได้ด้วยนะจ๊ะ
ไม่ชอบหรอก ไง
นี่นะคะปิ้งย่างเป็นหมูกับไก่ ตอนนี้เรามานั่งพักนะคะกิน บาร์บีคิวที่เราซื้อมาก่อนจะไปสวนสนุก ว้าว ว้าว
โหน่ากินมากอ่ะ
เนาะ หมูชิ้นใหญ่มาก
โอ้ยเออ
ว้าวนี่อยู่บนสวนแห่งหนึ่ง
เอง
เอาโทษ
ช่วงนี้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ทิ้งขยะ ว้ ยายแมงมุม ขอโทษนะ เดี๋ยวเราจะเดินหน้าไปสวนสนุกนะคะ
ผ่านไปผ่านมาสามรอบอะ
อันนี้แม่งโคตรน่ากลัวเลย จะอ้วกอย่างนี้เนี่ย